สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามชมช่อง Director Silapachai วันนี้ผมขอนำเอาบทความจากหนังสือพิมพ์ไทยโพสต์ ประจำวันเสาร์ที่ สอง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เขียนโดยคุณผักกาดหอมมานำเสนอครับ ทวงคืนที่ดินเจสมพร ก็เห็นก้าวไกลก้าวหน้าออกแคมเปญทวงคืนกันสารพัด ทวงคืนพัทยา ทวงคืนสนามหลวง พอถูกทวงคืนผืนป่าบ้างโวยกันลั่นหาว่ากลั่นแกล้งทางการเมือง เมื่อวานนี้วันที่หนึ่งเมษายน เจ๊สมพรแม่ธนาธรโอดครวญว่าเสียใจอย่างมากที่สังคมและสื่อต่างๆไปพาดหัวว่าตระกูลจึงรุ่งเรืองกิจรุกที่ป่ากินป่า ว่ากันตามจริง หากไม่มีพฤติกรรมที่จะทำผิดกฎหมายก็น่าเสียใจอยู่ครับกับการตั้งข้อกล่าวหารุกที่ป่ากินป่า แต่เมื่อของที่ได้มาถูกพิสูจน์ว่าผิดกฎหมาย มันก็ต้องมีความรับผิดชอบต่อกฎหมายเท่าที่เจ๊สมพรชี้แจงว่าไม่ใช่ผู้ซื้อมือแรก เอกสารสิทธิ์ที่ดินออกตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด โดยกรมที่ดิน มีเจ้าหน้าที่เซ็นรับรองถูกต้องทุกอย่าง ต่อมาในปี สองพันห้าร้อยสามสิบสาม ได้รับการแนะนำจากสมัครสุนทรเวชให้ซื้อที่ดินจากบริษัทมิตรผลที่เป็นเจ้าของที่ดิน ซึ่งกมลว่องกุศลกิจกรรมการผู้จัดการบริษัทมิตรผลก็เป็นนักธุรกิจใหญ่รู้จักกันดี เมื่อทั้งเจ้าของและผู้แนะนำให้ซื้อเป็นคนที่น่าเชื่อถือจึงไม่คิดเลยว่าที่ดินดังกล่าวจะผิดกฎหมาย เจ๊สมพรยืนยันว่าครอบครัวไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับการออกเอกสารสิทธิ์นสสามกไม่มีอำนาจบารมีไปบังคับข่มขู่ให้เจ้าหน้าที่ออกเอกสารสิทธิ์ให้ ดิฉันมีที่ดินผืนนี้มาสามสิบปีไม่เคยมีปัญหาอะไร จนกระทั่งลูกชายมาทำงานการเมืองลูกก็โดนยัดคดีร้ายแรงให้สารพัด ส่วนตัวดิฉันเองก็โดนร้องเรียนว่ารุกป่ากินป่า เป็นเรื่องเป็นราวเป็นคดีใหญ่โต ฉันยืนยันตรงนี้ว่าที่ดินผืนนี้ถึงจะซื้อมาถูกกฎหมายทุกประการ มีเอกสารสิทธิ์เรียบร้อยแต่อยู่มาวันหนึ่งรัฐบอกว่าผิดจะเพิกถอนฉันไม่มีปัญหาแต่ต้องไปพิสูจน์ถูกผิดกันตามกฎหมาย ถ้าออกมาว่าเป็นป่าจริงฉันยินดีคืนที่ให้แต่อย่ามากล่าวหาว่าครอบครัวฉันโกงบ้านโกงเมืองเด็ดขาด ครับ อย่างที่บอกฟังแล้วก็น่าเห็นใจเพียงแต่เจสมพรต้องยอมรับความจริงในบางประการ ในทางวิทยาศาสตร์พิสูจน์ได้ว่าพื้นที่ป่าอยู่ตรงไหนรุกป่าหรือไม่มีการใช้รูปถ่ายทางอากาศการรังวัดที่ละเอียดที่ดินที่จึงรุ่งเรืองกิจถือครองเป็นแปลงใหญ่ เป็นที่ดินนสสามกรวมหกสิบฉบับในพื้นที่ตำบลรางบัวตำบลด่านทับตะโกอำเภอจอมบึงจังหวัดราชบุรีแบ่งตามนี้ หนึ่ง นสสามกในชื่อสมพรจึงรุ่งเรืองกิจจำนวน ห้าสิบสาม ฉบับ เนื้อที่ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ ไร่ สามงาน เก้าสิบสาม ตารางวา สอง นสสามกชนาพันธ์จึงรุ่งเรืองกิจพี่สาวธนาธรจำนวน ห้า ฉบับ เนื้อที่ หนึ่งร้อยสามสิบสาม ไร่ ยี่สิบสอง ตารางวา สาม นสสามกธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจจำนวน สอง ฉบับ เนื้อที่ แปดสิบเอ็ด ไร่ สาม งาน หกสิบเจ็ด ตารางวา ชาวสามนิ้วที่ชอบโอดครวญว่าประเทศไทยมีความเหลื่อมล้ำสูง นายทุน นักการเมือง มักกว้านซื้อที่ดินไว้ในครอบครองจำนวนมาก นี่ก็เป็นตัวอย่างหนึ่ง แต่ระบบทุนนิยม นายทุนซื้อที่ดินไม่ใช่เรื่องผิด หากที่ดินนั้นพิสูจน์แล้วว่าถูกกฎหมาย อีกสิ่งที่เจ๊สมพรต้องยอมรับ จะมองว่ากลั่นแกล้งทางการเมืองก็ได้ แต่ที่แท้จริงแล้วมันคือการตรวจสอบบุคคลที่เข้าสู่การเมือง ไม่ใช่มีเพียงธนาธรที่โดนเรื่องนี้ นักการเมืองชั้นเอกที่หนึ่งถูกตรวจสอบมาหลายคน ต่อให้เป็นเรื่องเมื่อสามสิบ ต่อให้เป็นเรื่องเมื่อ สามสิบ หรือ ห้าสิบ ปีที่แล้ว หากเป็นประเด็นที่ส่อผิดกฎหมาย ผิดจริยธรรม ถูกขุดมาตรวจสอบกันนับไม่ถ้วน การตรวจสอบนักการเมืองมีความจำเป็นครับ เพราะคนพวกนี้คือผู้ที่จะเข้าไปใช้อำนาจรัฐ หากมีประวัติไม่โปร่งใส ก็ต้องตัดไฟแต่ต้นลม ดูกรณีใกล้เคียงเป็นตัวอย่าง นั่นคือกรณีปรินาไกรคุปที่ป่า และที่สปก สี่ขีดศูนย์หนึ่ง เรื่องไม่ได้เกิดเมื่อวาน ทวีไกรคุปบอกว่ามีนายหน้ามานำเสนอขายให้ แยกเป็นสามแปลง แปลงแรกซื้อเมื่อปี สองพันห้าร้อยสิบหก ต่อมาปี สองพันห้าร้อยสิบเก้า ซื้ออีกสามแปลง เจ๊สมพรซื้อมา สามสิบ ปี แต่ทวีซื้อเมื่อ สี่สิบเก้า ปีที่แล้ว ฉะนั้นมันไม่เกี่ยวครับ ถ้าเป็นความผิดผ่านมาแล้วกี่ปีมันก็ผิดวันยังค่ำ ถ้าอ้างว่าถูกกลั่นแกล้งทางการเมือง แล้วคดีของปรินาที่เป็นสสพรรครัฐบาลจะอ้างว่าอะไรดี ยัดคดีมันไม่สมเหตุสมผลครับ วันนี้ปรินาถูกศาลสั่งหยุดปฏิบัติหน้าที่ ถามว่าถูกกลั่นแกล้งหรือเปล่า หรืออย่างกรณีที่ดินเขายายเที่ยง พลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์ก็ถูกตรวจสอบเมื่อครั้งเป็นนายกรัฐมนตรี ที่ดินซื้อขายกันมาหลายทอด กระทั่งปี สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า มีหลักฐานว่าผู้ยื่นเสียภาษีบำรุงท้องที่ในที่ดินดังกล่าว คือภรรยาของพลเอกสุรยุทธ์ ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง อัยการมีคำสั่งไม่ฟ้องพลเอกประยุทธ์ เนื่องจากไม่มีเจตนากระทำผิดกฎหมาย นำไปสู่การรื้อถอนทรัพย์สินออกทั้งหมด พลเอกสุรยุทธ์ยังต้องถูกตรวจสอบ แล้วธนาธรเป็นใครมาจากไหนถึงตรวจสอบไม่ได้ ที่เจ๊สมพรโวยว่าลูกโดนยัดคดีร้ายแรงให้สารพัดมันก็เกินไป คดียุบพรรคอนาคตใหม่ตัดสิทธิ์ทางการเมืองเพราะพฤติกรรมของธนาธรน่าสงสัยไม่ตรงไปตรงมาในหลายประเด็น กรณีที่ดินจังหวัดราชบุรี เจ๊สมพรแกก็รู้แต่แรกแล้วว่าอยู่ในเขตป่าสงวนแห่งชาติหรืออาจจะอยู่ในเขตป่าสงวนแห่งชาติ สำนักข่าวอิสราเคยนำบันทึกถ้อยคำของเจ๊สมพรมาเผยแพร่ ตามที่ข้าพเจ้าทั้งสองฝ่ายได้ยื่นคำขอจดทะเบียนและนิติกรรมขายที่ดินแปลงเครื่องหมายดังกล่าวข้างต้นบนนี้ข้าพเจ้าทั้งสองฝ่ายทราบแล้วว่าที่ดินแปลงนี้อยู่ในเขตป่าสงวนแห่งชาติหรืออาจจะอยู่ในเขตป่าสงวนแห่งชาติตามหนังสือกรมที่ดินที่มท ศูนย์เจ็ดศูนย์ศูนย์ ทับ ว สองศูนย์หกสี่ ลงวันที่ เจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า เรื่องการจดทะเบียนเกี่ยวกับที่ดินที่ยังมีปัญหาสงสัยว่าหนังสือแสดงสิทธิในที่ดินนั้นจะออกไปโดยไม่ชอบ ข้อ สอง ความว่า ถ้าเป็นกรณีที่ยังมีปัญหาหรือข้อสงสัยว่าการออกหนังสือแสดงสิทธิในที่ดินนั้นได้ออกไปโดยคลาดเคลื่อนหรือไม่ชอบด้วยกฎหมาย และผู้มีอำนาจในการสั่งแก้ไขหรือเพิกถอนหนังสือแสดงสิทธิในที่ดินยังไม่พิจารณาให้ยุติ ก็ให้พนักงานเจ้าหน้าที่รับจดทะเบียนสิทธิและนิติกรรมใดๆต่อไปได้แต่ก่อนจดทะเบียนให้พนักงานเจ้าหน้าที่แจ้งให้คู่กรณีทราบถึงเหตุที่หนังสือแสดงสิทธิในที่ดินนั้นอาจจะถูกแก้ไขหรือเพิกถอน หากคู่กรณีทราบแล้วแต่ยังประสงค์จะจดทะเบียนก็ให้บันทึกถ้อยคำไว้แล้วจดทะเบียนต่อไปได้ พนักงานเจ้าหน้าที่ได้แจ้งให้ข้าพเจ้าทั้งสองฝ่ายทราบข้อความข้างต้นแล้วและที่ดินแปลงดังกล่าวนี้อยู่ในเขตป่าสงวนแห่งชาติหรืออาจจะไม่อยู่ในเขตป่าสงวนแห่งชาติจึงอาจจะถูกแก้ไขหรือเพิกถอนได้ ข้าพเจ้าทั้งสองฝ่ายมีความประสงค์ขอให้พนักงานเจ้าหน้าที่ทำการจดทะเบียนสิทธิ์และนิติกรรมให้แก่ข้าพเจ้าด้วย หากมีการแก้ไขหรือเพิกถอนหรือเกิดความเสียหายไม่ว่ากรณีใดๆเกี่ยวกับที่ดินแปลงนี้ ข้าพเจ้าทั้งสองฝ่ายขอรับผิดชอบเองทั้งสิ้นไม่เกี่ยวกับพนักงานเจ้าหน้าที่ผู้จดทะเบียนสิทธิ์และนิติกรรมและทางราชการที่จะต้องรับผิดชอบแต่อย่างใด ครับ มันมีปัญหามาตั้งแต่ตอนที่ซื้อแล้วและเจ๊สมพรก็รู้ดีแต่ยังซื้อ แบบนี้มันหมายความว่าอย่างไง Silapachai เดลี่ เรามีเรื่องราวดีๆจากหนังสือพิมพ์ไทยโพสต์มานำเสนอทุกวัน สวัสดีครับ